สวัสดีค่ะ มาเจอกับแก้มอีกแล้วในเช้านี้นะคะ9โมงทุกวันเลยก็ต้องเจอหน้าแก้มที่เพจ Supersports นะคะ แก้มมากับรายการ Item เด็ด ของ Supersports นะคะ แก้มก็จะมาช้อปปิ้งแทนทุกคนนะคะ คอยดูว่าเอ้ย item อันไหนน่าช็อปน่าซื้อสำหรับตอนนี้นะคะ ที่ใครอยากจะมาช้อปปิ้งที่ร้าน Supersports ขอบอกว่าอุ่นใจมาได้เลย เพราะเราเนี่ยมีมาตรการป้องกันการระบาดของโควิด -19 ถึงแม้ว่าตอนนี้แก้มจะไม่ได้ใส่แมสเนาะแต่ว่าขอบอกเลยว่าตอนนี้ทีมงานทุกคนคืออยู่ไกลจากแก้มมาก แล้วก็ทุกๆคนต้องใส่แมสนะคะสำหรับพนักงานทุกคนค่ะต้องมีการตรวจวัดกรองอุณหภูมิและใส่แมสทุกคน ลูกค้าเนี่ยเรามีการคัดกรองอุณหภูมิเช่นกันก่อนเข้าร้านนะคะ มีการขอความร่วมมือให้ใส่แมสทุกท่านนะคะ แล้วก็จำกัดจำนวน ลูกค้าด้วยเพื่อป้องกันการแออัดนะคะทำให้เกิดการ social distancing ในร้านนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ที่สำคัญเรามีเจลล้างมือให้ทั้งก่อนระหว่างและหลังช้อปปิ้งค่ะอ่ะ วันนี้แกมี item อะไรมาโชว์กัน อันนั้นก็คือ ตะนือ เห็นใช่ไหมคะ โอเค อันนี้เป็น ASICS นะคะ Gel-Kayano 27 นะคะ อันนี้คือรองเท้าวิ่ง อันนี้เป็นโตเกียวแพ็คนะคะ โตเกียวแพ็คของ ASICS Gel-Kayano 27 นะคะ อันนี้ขอบอกว่าคอลเลคชันโตเกียวเนี้ยเขาจะออกมาทุกๆเดือนธันวาคมทุกปีอยู่แล้ว อันนี้เป็นสีใหม่ล่าสุด สีใหม่ล่าสุดคือ Sunlight Red นะคะ สีนี้มันดีกว่าเดิมยังไง ตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลยที่แก้มได้จับเนี่ย เพราะว่าแก้มเป็นคนที่เคยขาย Gel-Kayano 26 มาก่อน น้ำหนักของ Gel-Kayano 27 นี้จะเบากว่านะคะ เบากว่า Gel-Kayano 26 นะคะ แล้วนอกจากข้าง upper จะเป็น Engineer Mesh Upper แล้วนะคะ Engineer Mesh Upper แล้วนะคะ เราก็จะมี Flight Foam แล้วนะคะ ที่สำคัญเลยเทคโนโลยีเจลยังคงอยู่เช่นเดิม เทคโนโลยีเจลยังคงอยู่เช่นเดิมเพื่อรองรับแรงกระแทกนะคะ แต่สิ่งที่แก้มอยากจะให้ดูคือด้านล่างนะคะ เรามี Dynamic นะคะ Duo Max และก็ Space Trustic นะคะ Dynamic Duo Max คือด้านนี้ นะคะ แล้วก็ Space Trustic คือด้านนี้นะคะ ถามว่าช่วยอะไร ช่วยอะไร คือด้วยความที่รองเท้าเรามีนวัตกรรมมีทั้ง FlyteFoam แล้วก็มีเจลอยู่แล้วเนี่ยรองรับทั้งส่วน Dynamic Duo Max แล้วก็ ด้านหลังด้านล่างเนี่ยเขาจะช่วยป้องกันเท้าพลิกค่ะ เวลาที่เราวิ่งในความเร็วที่ใช้เจลปกติเราก็จะวิ่งเร็วอยู่แล้วเนาะใช้ตัว ASICS คู่นี้ เขาจะป้องกันเท้าพลิกนะคะ ให้เท้าเนี่ยไม่พลิกนะคะกันเท้าพลิกซึ่งรู้สึกว่า แฟนๆ ของ ASICS ไม่ควรพลาด บวกกับสีใหม่ที่ออกมาต้องพูดได้ว่า Sunlight Red ที่สวยมากนะคะ ตอนนี้มีให้พร้อมช็อปแล้วที่ร้าน Supersports นะคะ ร้าน Supersports ทุกสาขานะคะ ราคา 6,500 บาท ราคา 6,500 บาทอ่ะสำหรับคนที่แบบ เฮ้ย หนูใส่เจลคายาโนอยู่แล้ว รู้ว่าตัวเองใส่ไซส์อะไรและไม่กล้าจะมาช็อป ยังไม่สบายใจจะมาช็อปเลยคุณแก้มทำอย่างไร แก้มมีอีก 4 ช่องทางที่สามารถทำให้ท่านช็อปได้อย่างสบายใจ หายห่วง ช่องทางแรกแน่นอนค่ะช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ supersports.co.th นะคะ ลองดูโค้ดส่วนลดนะคะ แล้วก็ช้อปปิ้งได้เลย ช่องทางที่ 2 ค่ะ Call and Shop โทรไปกริ๊งกรางนะคะ หาพนักงานแอดมินของเราได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะคะ ช่องทางที่ 3 ค่ะ Chat and Shop ค่ะ ไม่ชอบพูด ก็ทักแชทไปได้เลยที่ Line แอดของ Supersports ช่องทางสุดท้ายใหม่ล่าสุด Facebook Chat ค่ะ ทักแชททาง Messenger นะคะ ที่เพจ Supersports ได้เลย จะมีน้องแอดมินคอยบริการอยู่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอแก้มอีกในรายการ item เด่นนะคะ ทุกเช้า9โมงเจอกันค่ะ